สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมตุ้ยแมดทอยนะครับ วันนี้ผมมีรถบังคับก่อสร้างนะฮะ มาแนะนำกับเพื่อนๆ เป็นรถบังคับก่อสร้างอ่าหรือจะเรียกว่ารถแบ็คโฮบังคับนะฮะ รถตักดินบังคับนี่แหละ เป็นคันใหญ่นะฮะ อ่าจริงๆ สินค้าตัวนี้ผมบอกได้เลยเป็นสินค้าที่หายากมาก คือในเมืองไทยเนี่ยตอนนี้ที่มีขายกันทั่วไปเนี่ยไม่ใช่ไซส์คือไม่ใช่ไซส์ใหญ่แบบใหญ่ขนาดนี้นะฮะ แต่มันจะเป็นไซส์แบบเล็กๆอ่ะ เล็กนิดเดียวแต่ว่าตัวเนี้ยแมดทอยจัดให้ฮะสำหรับคนชอบของใหญ่ๆนะครับ ทั้งใหญ่ทั้งหายากอย่างเงี้ย เรามารีวิวกันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ โอเค อ่าโหสุดยอด โอ้โห เนี่ยผมบอกได้เลยรถตักที่ขายกันทั่วไปนะฮะ ไม่มีใครแยก channel อย่างนี้นะฮะ คือ คือแยก channel ตัวตักต่างหาก เนี่ยตัวตักต่างหากเงี้ย อย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็แยกตัวเนี้ยต่างหากนะครับ ก็คือตัวก้านยกแล้วก็ตัวตักเนี่ยแยก channel ต่างหาก เพื่อความสมจริงนะฮะ เนี่ย โอ้โห แล้วล้อเป็นตีตะขาบนะฮะ โอ้โห โอ้โห อื้อหือใหญ่สะใจจริงๆ ตักดินอย่างนี้นะฮะ อุปกรณ์ทั้งหมดพร้อมเล่นนะฮะ ครบชุดพร้อมเล่นนะครับ โอ้โห สุดยอดนะฮะ สะใจมากๆเลยนะครับ เนี่ย แยก channel แยก channel ตัวตัก เนี่ย เนี่ย เห็นไหมฮะ โอ้โห โอเค นะฮะ ก็รีวิวกันให้คร่าวๆพอหอมปากหอมคอนะฮะว่าตัวนี้เป็นยังไง ส่วนวิทยุนะครับ ดูได้เลยนะฮะว่าตัววิทยุตัวเนี้ย option เขาอะเยอะมาก ปุ่มเยอะมากนะครับ รับรองว่าถ้าคนที่ชอบรถแนวเนี้ย รับรองว่าถูกใจโดนใจแน่นอนนะครับ โอเค ส่วนราคานะฮะ ผมบอกได้เลยว่าสำหรับราคาของที่หายากอย่างเงี้ย ราคาแค่พันกว่าบาทเนี่ย ไม่แพงเลยครับ คือถึงถึงเราจะมีเงินเนี่ยนะ บางครั้งเราอยากได้รถตักที่ไซส์ใหญ่อย่างเงี้ย เราก็หาซื้อไม่ได้นะครับ แต่กับแมดทอยนะฮะ ผมหามาให้แล้วนะฮะ และสินค้ามีจำกัดน้อย คือมีน้อยมากอะตอนนี้ผมบอกได้เลยว่าในเมืองไทยอะไม่มีใครมีนะครับ อย่าลืมนะฮะ แค่พันกว่าบาทเท่านั้นเอง ซื้อไปเล่นที่ไหนก็ได้สนุก และมีแบตเตอรี่ที่ชาร์จอะไรเนี่ยให้ครบเลยนะครับ ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อเพิ่มนะฮะ โอเค ยังไงก็ถ้าสนใจยังไงนะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับ ที่เบอร์นี้นะครับ